สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องอิสานอินเตอร์นะครับผมโดยกระผมหนุ่มตั้มสารคาม ก็วิดีโอนี้เรา จะพาคุณผู้ชมไป ดูหิมะนะครับบนเขาสูง เพื่อเราโชคดีนะครับผม ก็เดินทางจาก กราสตอป ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยรถยนต์นะครับ วันนี้เราก็มีคุณแม่นะครับของแฟน ขับรถให้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สันเขื่อนนะครับเอ่อเรามาดู แม่น้ำฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็เผื่อเราโชคดีเราเจอหิมะนะครับผมวันนี้ตัวนี้ก็เป็นสันเขื่อนที่เขาใช้ทำพลังงานไฟฟ้าครับ แล้วเราก็มาเจอครับ หิมะก้อนเล็กๆนะครับผม ฝั่งตรงนี้ นี่ขนาดพื้นน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งเลยครับผม บรรยากาศโดยรอบแล้วก็ พบกับแม่คะนิ้งนะครับหรือว่า น้ำแข็งที่เกาะอยู่ตาม พุ่มไม้ปลายหญ้านะครับผมก่อนจะไปเจอของจริงข้างบน ก็ถือว่าวันนี้ก็มีลุ้นครับ แปดสิบยี่สิบครับมีลุ้นมีลุ้น อ่าแล้วแล้วเราก็เจอมันจนได้นะครับ เราจะขี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไปถึงยอดเขานะครับไปดูกันเลยก็ ไม่รู้ว่ายอดเขาจะมีเยอะกว่านี้ไหมนะครับแต่ว่าเนี่ยก็สันเขาก็เริ่มจะมีแล้วนะครับ ซึ่งเขาลูกที่เราจะไปนี่ก็ มีชื่อว่า Harz Mountain นะครับผม เป็นภูเขาสูงนะครับ ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบของเราก็ เริ่มมีหิมะให้เห็นแล้วเป็นปรับปลายนะครับนี่ก็เริ่มจะขาวโพลนกันหมดแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำนะถ้าผมลงจากรถได้ตอนนี้คือผมอยากปั้นหุ่น snowman นะครับผมเป็นหุ่นหิมะที่ว่าอยู่ในการ์ตูนหรือว่าอยู่ในหนังนิยายนะครับที่เห็นกันครับ ผมจะตั้งใจทำครับมาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่านะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็นี่ก็ขี่รถไปเรื่อยๆกันอยู่ หาที่จอดรถยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็คนเยอะครับ คนก็เริ่มทยอยกันขึ้นมาดูหิมะเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแต่พวกเราคนเดียว ก็มีกันหลายคน ก็ตอนนี้ก็รอคุณแม่เขา จอดรถนะครับ หาที่จอดรถอยู่ผมก็ เดินดูรอบๆไปก่อนนะครับ มาดูกันนะครับนี่ครับ สัมผัสโดยตรงแล้วครับหิมะครับ เย็นครับรู้สึกว่าเย็นมือนะครับ ก็ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วครับผม ผมว่าจะทำ snowman นะครับ นี่ครับผมมาแล้ว snowman ของผมนะครับ สวยไหมครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผมก็อยากจะชิมบ้างครับ
Come on.
ว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ มาดูกัน ก็เย็นลิ้นนี่ครับ รู้สึกว่าเย็นลิ้นนะครับ ก็เหมือนน้ำแข็งบ้านเรานะครับ ดีๆนะครับ ก็นี่บรรยากาศโดยรอบ มองอะไรก็เป็นสีขาวไปหมดครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ลบสี่องศานะครับผมอยู่บนยอดเขา Harz Mountain ก็เดินไป รอบๆก่อนนะครับ ว่าจะเจออะไรอีกบ้างนะนี่ครับ ถนนก็ที่เป็นสีน้ำตาลนั้นเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับผม ไม่ใช่ เป็นนั่นเลยครับ แข็งแล้วครับเนี่ยจนเป็นน้ำแข็งครับถ้าเดินไม่ระวังล้มหัวแตกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม สนุกกันไหมครับผม ถ้าสนุกก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มตั้มสารคามด้วยนะครับผมกับช่องอิสานอินเตอร์ โดยหนุ่มตั้มสารคามนะครับผม หนึ่งกำลังใจครับหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือว่าหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในวิดีโอต่อไปก็เหมือนเดิมแล้วครับ ใครมี คำชี้แนะอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับผมหนุ่มตั้มยินดีรับฟัง เพราะว่าก็เพิ่งหัดทำใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วก็ Happy New Year นะครับผม ใกล้จะถึงแล้วอีกไม่กี่วันแล้วก็ปีใหม่นะครับผมสิ่งเก่าๆผ่านไปครับสิ่งใหม่ๆเปิดรับเข้ามานะครับ มี ความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับผม ก็นี่ก็ช่วงท้ายคลิปแล้ว สำหรับหนุ่มตั้มสารคามก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ